ลดการแพ้การระคายเคืองของผิวให้ลงลึกไปถึงระดับเซลล์ด้วยสารโพลีแซคคาไรด์จากการหมักทางชีวภาพ วันนี้เราจะมารู้จักสารสกัดตัวนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกิฟในช่วง Marketing Review เจ้าของแบรนด์หรือผู้ประกอบการท่านใดกำลังมองหาสารสกัดตัวเด็ดๆที่ช่วยลดการแพ้การระคายเคืองอยู่บ้างคะคลิปนี้กิฟมีสารสกัดดีๆมาแนะนำค่ะเนื่องจากว่าผิวแพ้ง่ายผิวระคายเคืองเนี่ยสามารถเกิดได้กับทุกเพศแล้วก็ทุกวัยเลยนะคะอาการทั่วไปนะคะของลักษณะคนที่แพ้ก็คือจะคันมีผื่นแดงบางคนก็บวมเลยนะคะและก่อนที่เราจะไปรู้จักสารสกัดเด็ดตัวนี้นะคะฝากกดติดตามให้ cosmania ก่อนนะคะหากกดเรียบร้อยแล้วเราไปฟังกันต่อค่ะแลมโนซอฟ HP นะคะเป็นสารโพลีแซคคาไรด์ที่ได้มาจากการหมักทางชีวภาพเป็นสารพรีเมียมที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกเลยสามารถลดการแพ้การอักเสบการบวมแดงของแผลสิวและลดการระคายเคืองผิวจากทุกสาเหตุได้เพราะว่าอุดมไปด้วยน้ำตาล3ชนิดได้แก่กลุ่มน้ำตาลแลมโนสกลุ่มน้ำตาลกาแลคโตสและกลูโคโรนิกแอซิดค่ะเฮ้ยเจ้าโพลีแซคคาไรด์เนี่ยมันคืออะไรแล้วทำไมมันสามารถช่วยลดการอักเสบของผิวของเราได้โพลีแซคคาไรด์นะคะถ้าพูดในเชิงวิทยาศาสตร์ก็คือคาร์โบไฮเดรตสายยาวที่เกิดจากน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวๆหลายๆโมเลกุลนะคะมาเชื่อมต่อกันโดยแหล่งที่มาของโพลีแซคคาไรด์นะคะก็มีมากมายหลากหลายเลยตั้งแต่พืชสัตว์ไปจนถึงแบคทีเรียซึ่งในที่นี้นะคะเราจะเรียกกันว่าการหมักทางชีวภาพและสารสกัดแลมโนซอฟ HP นะคะก็คือโพลีแซคคาไรด์ที่ได้จากการหมักทางชีวภาพของแบคทีเรียนั่นเองเราไปดูกลไกการทำงานของแลมโนซอฟ HP กันดีกว่าค่ะด้วยโครงสร้างที่ประกอบไปด้วยน้ำตาลเลมโนสจำนวนมากนะคะแลมโนซอฟ HP เนี่ยจึงสามารถทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์การอักเสบด้วยการยึดติดตัวเองอยู่กับผิวเซลล์เคอราติโนไซต์ก่อนที่จะเกิดการอักเสบจะมีกระบวนการมากมายเกิดขึ้นหนึ่งในนั้นก็คือการที่เซลล์รับส่งสารที่ทำให้เกิดการอักเสบระหว่างกันและแพร่กระจายไปเรื่อยๆการที่เลมโนซอม HP สามารถป้องกันการสื่อสารระหว่างเซลล์นี้ได้การอักเสบก็เลยลดลงนั่นเองและยังมีคุณสมบัติในการช่วยปลอบประโลมการอักเสบด้วยการปล่อยสารที่มีชื่อว่าเบต้าเอนโดฟินเป็นสารที่เกี่ยวข้องกับการลดอาการปวดและยับยั้งการอักเสบของเซลล์ได้และเพื่อให้มั่นใจนะคะว่าสารตัวนี้สามารถทำงานได้จริงไม่ใช่แค่ทฤษฎีนักวิทยาศาสตร์นะคะเขาก็เลยทำการทดสอบว่าเจ้าแลมโนสเนี่ยสามารถยึดติดกับเซลล์ผิวที่เกิดการอักเสบได้จริงหรือเปล่ามาดูภาพการทดลองนี้กันค่ะจากภาพการทดลองนี้นะคะพบว่าแลมโนซอฟ HP เนี่ยสามารถยึดติดกับพื้นผิวของเซลล์เพื่อออกฤทธิ์ต้านการอักเสบได้จริงเป็นการการันตีเลยนะคะว่าสารตัวนี้จะต้องให้ประสิทธิภาพที่ดีอย่างแน่นอนสงสัยกันไหมคะว่าการอักเสบทำให้ผิวของเราแก่ก่อนวัยได้จริงหรือไม่แม้ว่าการอักเสบของผิวนะคะจะไม่ได้รุนแรงมากแต่ว่าถ้าอักเสบนิดๆหน่อยๆต่อเนื่องติดต่อกันเป็นระยะเวลานานก็มีโอกาสที่จะทำให้ผิวของเราแก่ก่อนวัยได้ค่ะเพราะว่าการอักเสบนะคะจะทำให้ผิวของเราเสียหายมากขึ้นและส่งผลกระทบต่อระบบคุ้มกันรวมไปถึงระบบซ่อมแซมเนื้อเยื่อต่างๆด้วยค่ะเห็นไหมคะว่าการอักเสบของผิวเนี่ยไม่ได้ส่งผลแค่ระยะสั้นเท่านั้นนะยังส่งผลให้กับเราในระยะยาวอีกด้วย น่ากลัวมากเลยใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นนะคะเจ้าแลมโนซอฟ HP เนี่ยจึงถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ค่ะ เรามาดูผลการทดสอบประสิทธิภาพของแลมโนซอฟ HP กับอาสาสมัครกันค่ะ เราทำการทดสอบอาสาสมัครจำนวน 20 คนนะคะ โดยทุกคนนะคะขอให้ใช้ครีมที่มีส่วนผสมของแลมโนซอฟ HP 5% เปรียบเทียบกับ base ครีมเปล่า หลังจากถูกฉายแสงด้วยรังสี UV แล้วก็สังเกตผลก่อนและหลังนะคะ พบว่าแลมโนซอฟ HP 5% ที่ใช้ไปเนี่ยค่ะ สามารถลดอาการบวมแดงของอาสาสมัครได้ถึง 40% เลย เป็นการยืนยันว่าแลมโนซอฟ HP เนี่ยสามารถป้องกันและลดการระคายเคืองการอักเสบช่วยปลอบประโลมผิวให้กลับมามีสุขภาพดีได้จริง แล้วเราสามารถใช้สารสกัดแลมโนซอฟ HP ตัวนี้กับผลิตภัณฑ์ไหนได้บ้าง 1. ผลิตภัณฑ์สำหรับผิวบอบบางแพ้ง่าย 2. ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยชะลอวัย 3. ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยปลอบประโลมผิวอักเสบ 4. ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดรอยแดง 5. ผลิตภัณฑ์สำหรับเด็ก 6. ผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดค่ะ จริงๆแล้วนะคะแลมโนซอฟ HP ตัวนี้สามารถใช้ได้หลากหลายผลิตภัณฑ์ตามความต้องการของเราเลยค่ะ และสำหรับเจ้าของแบรนด์หรือผู้ประกอบการท่านไหนนะคะ ที่อยากให้ผลิตภัณฑ์ของเราเองนั้น มีคุณสมบัติที่ช่วยลดการแพ้การระคายเคืองได้แลมโนซอฟ HP ตัวนี้นะคะ บอกเลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจและกิฟก็แนะนำมากๆเลยค่ะ เรามาสรุปคุณสมบัติของแลมโนซอฟ HP กันอีกครั้งค่ะ คุณสมบัติของแลมโนซอฟ HP นะคะ ก็คือระงับการแพ้แล้วก็ลดการระคายเคืองลดการอักเสบของผิวจากทุกสาเหตุเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโดนแสงแดดฝุ่นมลภาวะ หรือว่าสารเคมี แถมยังช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็ทำให้ผิวของเราอะค่ะ กลับมามีสุขภาพดีอีกครั้ง และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ cosmania ยังมีสารสกัดอีกมากมายหลายตัวเลยค่ะ ที่พร้อมให้ผู้ประกอบการได้เลือกสารสกัดที่ดีที่สุด และตรงตามความต้องการมากที่สุด พร้อมทั้งมีนักวิจัยวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางที่มีประสบการณ์การพัฒนาสูตรอย่างเชี่ยวชาญกว่า 10 ปี การันตีด้วยแบรนด์เครื่องสำอางชั้นนำที่วางขายใน modern trade เช่น Eve and Boy Beautrium และโรงงานผลิตที่มีมาตรฐานสากลรองรับ จึงมั่นใจในคุณภาพ ความปลอดภัยและประสิทธิภาพ ให้เราร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแบรนด์เครื่องสำอางที่ประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะคะ และหากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากจะปรึกษาทางแบรนด์ก็ add ไลน์ตรงนี้มาได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะกิ๊บก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนจะจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ cosmania ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ